สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2565 ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นเองครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกรนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่นะครับนี่คือไพ่ King of Pentacles นี่คือไพ่เหรียญที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าชาวราศีมังกรนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้มาปรากฏยิ่งมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นดวงเรื่องของการเงินการทองของท่านในช่วงของปลายเดือนมีนาคมจะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าดูไพ่ใบอื่นๆโดยรวมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินการงานนั้นมีความเจริญก้าวหน้าค่อนข้างดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะฮะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของโลกสมัยใหม่ยุคดิจิตอลนี่นะครับมีความสำคัญกับชาวราศีมังกรเป็นอย่างยิ่งนั่นเองแต่จะบอกว่าสำคัญเฉพาะชาวราศีมังกรก็คงจะไม่ใช่หรอกนะครับถ้าว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนี่ก็คงจะสำคัญทุกราศีนั่นแหละนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความรักเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับผมขออนุญาตไปเจาะลึกกับความหมายของไพ่ King of Pentacles ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก่อนก็แล้วกันนะครับและนี่ก็คือไพ่ที่ใครๆก็อยากได้เพราะว่าหยิบแล้วรวยรวยไม่รู้เรื่องทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดอนาคตนี่นะครับมีหวังได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านแต่ว่าในความเป็นพ่อค้าก็คืออาจจะระแวงระวังมากจนเกินไปขาดจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์เอาเงินเป็นหลักนั่นเองนะครับ ไพ่ King of Pentacles นี่นะครับผมเป็นราชาแห่งการค้าขาย ขายอะไรก็รวยเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับมีสายตาที่เฉียบคม เจรจาธุรกิจยอดเยี่ยม มนุษยสัมพันธ์ดีนะครับอ่านคนเป็นรบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งนั่นเองนะครับและผู้หญิงท่านใดนะครับผมที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็บอกเลยนะครับว่าจะค้าขายร่ำรวย หรือว่าได้สามีรวยล้นฟ้า ถือว่าโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบถัดมานะครับชาวราศีมังกรคือไพ่ The Strength หรือว่าไพ่ผู้หญิงแกร่งนั่นเองนะครับตามรูปท่านจะเห็นผู้หญิงนะฮะเอามือง้างปากสิงโต นั่นหมายความว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่มีความอดทนสูง ตามรูปหน้าไพ่นี้นะครับคนที่จะทำได้อย่างนี้ ก็หมายความว่าผู้นั้นเองจะต้องเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งอดทนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผู้หญิงชาวราศีมังกรนี่นะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเป็นผู้หญิงเฉพาะร่างกายนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจนั้นน่ะเป็นผู้ชายทุกอย่างเลยจริงๆนะครับและนอกจากนั้นถ้าหากว่าเป็นการงานของชาวราศีมังกรก็หมายความว่าดวงของท่านในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้แม้ว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในการค้าการขาย แต่ว่าการงานของท่านก็ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนั่นเองนะครับอาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องต่างๆนะครับที่จะต้องใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี หรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับส่วนไพ่ King of Wands ก็หมายความว่านี่คือตัวตนของผู้ชายชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับผู้ชายชาวราศีมังกรจะเป็นคนหัวสมัยใหม่ เป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับนั่นหมายความว่าการทำงานของชาวราศีมังกรจะได้ผลนี่นะฮะเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของโลกยุคดิจิตอลนี่นะครับจะมีส่วนช่วยทำให้การทำงานของท่าน การค้าการขายการธุรกิจของท่านนั้น ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ King of Wands นี้ยังหมายความว่าผู้ชายชาวราศีมังกรนั้น ตัวท่านเองจะมีความโดดเด่นในด้านของการเจรจา ในด้านของการพูดคุยเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจการค้าต่างๆ แม้กระทั่งการนำเสนอนะครับวิธีการนำเสนอของท่านนั้น จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับชาวราศีมังกร แต่ว่าชาวราศีมังกรนั้นมักจะมีปัญหากับคนที่เป็นหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะครับที่อาจจะเป็นคนที่หัวเก่าซะหน่อยหนึ่งนี่นะฮะที่เป็นหัวอนุรักษ์นิยมอะไรประมาณนี้นั่นเอง เพราะเขาจะมองว่าชาวราศีมังกรนั้น เป็นคนที่มีความคิดที่เสี่ยงจนเกินไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้น และก็ไพ่ King of Wands นี้นะครับยังหมายความว่าชาวราศีมังกรนั้น ตัวท่านเองจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ดีมากเลยนะครับ คนที่ทำงานราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ คนที่ทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับ หรือแม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงในองค์กรของภาคเอกชน การงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม จากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะมีการปรับย้ายไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือว่ามีการปรับย้ายให้ไปดูงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีบทบาทสำคัญต่อองค์กรต่อหน่วยงานของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนั้นนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งนะฮะนี่คือไพ่2ดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่6เนี่ยความหมายเกี่ยวกับทางด้านของไพ่2ดาบอีกด้านหนึ่งนะครับจะหมายถึงว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่ผมว่าไปนั่นแหละนะครับชาวราศีมังกรครับการค้าการขายหรือว่าเรื่องธุรกิจของท่านที่จะประสบความสำเร็จได้ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมต้องอาศัยเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆอาศัยเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของสื่อดิจิทัลหรือว่าโลกโซเชียลนั่นเองนะครับผมดังนั้นหากว่าท่านมีกิจการใดๆก็อย่าลืมนะครับใช้ช่องทางพวกนี้แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนั่นเองนี่คือความหมายของไพ่2ดาบนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่7ถ้วยนี้นะครับชาวราศีมังกรที่อยู่ในตำแหน่งที่8นี้นะฮะไพ่ใบนี้นั้นหมายความว่าธุรกิจกิจการร้านค้าที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอางนะครับพวกเครื่องประดับนะฮะรวมไปถึงในส่วนของเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับกระเป๋ารองเท้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงถ้าเป็นธุรกิจด้านนี้สำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ค่อนข้างถูกโฉลกนะครับจะมียอดขายที่ดีและจะมีลูกค้ามาอุดหนุนท่านค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคม ขยับมาที่ไพ่เดทกันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่9ตรงนี้ถ้าพูดถึงไพ่เดทนี่หลายๆคนนั้นตกใจแล้วก็กลัวนะครับความหมายจริงๆของไพ่เดทนั้นมีทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดีเพียงแต่ว่าจะมีด้านดีนั้นนะครับเพียง 10% เท่านั้นที่เหลือนั้นจะเป็นผลลบหรือว่าเป็นด้านที่ไม่ดีนั่นเองนะครับด้านที่ดีสำหรับความหมายของไพ่เดทก็คือท่านที่รับราชการเป็นตำรวจทหารเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนขายประกันคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเชื้อเพลิงเช่นน้ำมันพวกก๊าซหุงต้มอะไรประมาณนี้ธุรกิจด้านนี้จะดีมากๆเลยนะครับผมชาวราศีมังกรสำหรับความหมายของไพ่เดทจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับผมขออนุญาตย้อนไปที่ไพ่ The Strength กันอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าไพ่ The Strength นี่นะครับชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนมีนาคมตัวท่านเองอาจจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมมาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนี่นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ชาวราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือไพ่เดทแล้วก็ไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนี่นะครับไพ่2ใบนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้น ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับอย่างเช่นไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนี่นะฮะถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ค่อนข้างรักษายากสักนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นเป็นโรคเกี่ยวกับพวกความดันเบาหวานอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบมดลูกของคุณผู้หญิงมีปัญหาเรื่องของมดลูกการแท้งลูกอะไรประมาณนี้สำหรับความหมายของไพ่ The Hangman นะครับส่วนไพ่ Death นี่ก็เช่นกันนะฮะไพ่ Death นี่ก็หมายถึงปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนั่นเองนะครับโรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีมังกรนั้นอาจจะมาสำแดงผลในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงโรคที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงขณะนี้ก็คือโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับชาวราศีมังกรก็จะต้องไม่ประมาทนะครับการ์ดจะต้องไม่ตกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับผมเรื่องของการเว้นระยะห่างแล้วก็เรื่องของการล้างมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นการล้างมือด้วยสบู่อะไรพวกนี้นะครับจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในตอนนี้นั้นโรคโควิดนะฮะในบ้านเราแต่ละวันนี้นะครับผมมียอดผู้ป่วยใหม่นี่นะฮะหลายหมื่นคนด้วยกันดังนั้นชาวราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งความหมายของไพ่เดทที่ให้ระมัดระวังก็คือเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรอุบัติเหตุที่ว่านี้นะครับก็ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับการขับรถขับราไปไหนมาไหนก็ตามแต่ต้องระมัดระวังนะครับผมและที่สำคัญก็คือต้องมีสติอยู่กับตัวนั่นเองนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรและนอกจากนั้นนะครับกิจกรรมเสี่ยงๆทั้งปวงนะฮะชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนมีนาคมไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นฝากท่านด้วยกันแล้วกันนะฮะและไพ่2ใบนี้นะครับบางทีอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อตัวท่านอาจจะส่งผลต่อทางด้านของญาติของท่านคนใกล้ชิดตัวท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับดังนั้นในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นมีเคราะห์นั่นเองนะครับก็เลยอยากจะให้ชาวราศีมังกรไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะฮะก็ควรที่จะมีโอกาสทำบุญตักบาตรบ้างนะครับทำบุญสังฆทานบ้างหรือว่าบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะฮะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์หรือว่าร่วมไถ่ชีวิตสัตว์นะครับร่วมไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับหรือบางท่านนะครับผมอาจจะสะเดาะเคราะห์ด้วยการบริจาคเงินเพื่อซื้อโลงศพนะครับมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางท่านนั้นอาจจะไม่สะดวกกับกิจกรรมที่ผมว่าไปนะครับอาจจะสะดวกในการสวดมนต์ไหว้พระการนั่งสมาธิอันนี้ก็ดีมากเลยนะครับถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิจิตสงบแล้วนี่ถือว่าเป็นบุญละเอียดเป็นบุญใหญ่นั่นเองนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วทุกครั้งนะฮะก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำนะครับผมหรือว่าอุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆอาจจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับชาวราศีมังกรฉะนั้นฝากท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ คราวนี้เราไปคุยถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อครู่นี้ผมพูดถึงเรื่องของการงานไปแล้วว่าการงานของชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างหนักเหนื่อยหน่อยแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างดีการเงินก็ย่อมที่จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีมังกรอย่างเช่นไพ่ King of Pentacles อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ King of Pentacles อยู่ในไพ่ใบที่1นั้นถือว่าเป็นจุดสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนั่นหมายความว่าการค้าการขายของชาวราศีมังกรนั้นจะได้ผลกำไรจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับชาวราศีมังกรมีเคราะห์และอาจจะมีโชคในเวลาเดียวกันด้วยนะครับชาวราศีมังกรท่านใดนะฮะที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏนั่นก็หมายความว่าท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการทองต่างๆนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ดวงการเงินของท่านเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ คราวนี้ไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีมังกรนั้นมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคมอย่างเช่นไพ่ใบนี้นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่10ถ้วยนะครับถ้าเป็นไพ่ถ้วยนี่นะฮะคือสัญลักษณ์ของความรักนั่นเองไพ่ถ้วยนี่นะครับมีอยู่ทั้งหมด10กว่าใบด้วยกันแต่ว่าไพ่ถ้วยที่ดีนั้นมีเพียง3ใบเท่านั้นเองก็คือไพ่2ถ้วยไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่10ถ้วยนะครับชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนมีนาคมตัวท่านเองนั้นได้ไพ่10ถ้วยก็หมายความว่าความรักของบางท่านบางคู่จะสมหวังนั่นเองนะครับบางท่านนั้นคบกันมานานแล้วล่ะนะฮะตอนในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ได้ฤกษ์งามยามดีที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่ดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมังกรท่านใดที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้นั้นเป็นความรักที่ดีมากๆหมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นจะได้อยู่คู่กันตลอดไปนั่นเองนะครับจนกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั่นแหละนะครับจะหมดลมหายใจจากกันนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าจะได้อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยก็ว่าได้สำหรับความหมายของไพ่10ถ้วยนี่นะครับ มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่7ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่8นะฮะไพ่7ถ้วยนี่หมายถึงเจ้าชู้ชาวราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนั้นจะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชายก็จะมีสาวๆมีคุณผู้หญิงเข้ามาสนใจในตัวท่านคุณผู้หญิงก็จะมีผู้ชายนะครับเข้ามาตามจีบมาตามตื้อท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองช่วงนี้เรียกได้ว่าท่านนั้นฮอตมากๆเลยนะครับไม่แพ้กับบรรยากาศในช่วงของปลายเดือนมีนาคมเลยนะครับนี่คือความรักของชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนั้นนะครับว่าความรักของท่านนั้นอาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่คนคนเดียวซะแล้วนะครับตัวท่านเองนั้นมีตัวเลือกมากมายนั่นเองนะฮะอาจจะต้องบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีมังกรปลายเดือนนี้ดวงของท่านนั้นเจ้าชู้มากๆและมีโอกาสที่จะเกิดรักซ้อนได้ คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีแฟนเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าปวดหัวจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าจะลงเอยอย่างไรไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับจะบอกว่าเป็นรักพี่เสียดายน้องก็ได้นะฮะความหมายของไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นทำให้ท่านนั้นปวดหัวไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดีเป็นรักสามเศร้านั่นเองนะครับผมอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักของท่านก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Lover นะครับแล้วก็ไพ่2ดาบนี้นะฮะความหมายทางด้านของความรักนั้นหมายความว่าคู่รักชาวราศีมังกรจะมีปัญหาเรื่องของความคิดเรื่องของความขัดแย้งจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างบ่อยนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคมเนื่องจากว่ามุมมองของชีวิตนั้นไม่เหมือนกันนั่นเองหรือว่าอาจจะด้วยความรักความเจ้าชู้นี่แหละนะครับก็เลยทำให้ท่านนั้นต้องมีการทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แล้วทะเลาะกันนี่มีโอกาสที่จะเลิกรากันไหมก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้คือไพ่5ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่10หมายความว่าความรักของชาวราศีมังกรบางท่านบางคู่นี่นะครับอาจจะเกิดปัญหาความรักไม่สมบูรณ์คือไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่ายังไงเอ่ยก็หมายความว่าบางท่านนั้นตอนแรกๆนี้ก็อยู่ด้วยกันดีๆนั่นแหละแต่ด้วยภารกิจการงานนะครับมีการโยกย้ายอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เลยเกิดปัญหาเรื่องของความรักไม่สมบูรณ์จะได้เจอกันก็เฉพาะวันหยุดนะฮะหรือว่าบางทีนี่นะครับผมเดือนหนึ่งได้เจอกันครั้งหนึ่งร้ายกว่านั้นก็คือว่าบางท่านนี้นะครับคู่ของท่านนั้นไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไปดูงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้อยู่ห่างไกลกันมากๆก็เป็นปัญหาและอุปสรรคเหมือนกันนะเรื่องของความรักนี่นะครับแล้วก็ไพ่5ถ้วยยังอาจจะหมายถึงว่าตอนนี้คู่รักบางคู่ของชาวราศีมังกรนั้นอาจจะมีปัญหาคือหมดรักต่อกันแล้วแต่ว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ยื้ออยู่นะครับหรือว่าที่เลิกกันไม่ได้ก็อาจจะด้วยปัญหาการมีลูกด้วยกันนี่แหละนะครับหรือว่าสถานะทางสังคมอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะครับแต่ว่าหมดรักกันแล้วแยกห้องนอนกันแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับความหมายของไพ่5ถ้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่ Death นี่นะครับผมไพ่2ใบนี้ไม่ดีแน่นอนถ้าเป็นเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าความรักของชาวราศีมังกรบางคู่ที่มีปัญหาระหองระแหงกันมานานแล้วนี่นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับผมอาจจะถึงขั้นมีการเลิกราหย่าร้างกันอย่างนี้นั่นเองนะครับผมคือไปต่อไม่ได้แล้วพยายามปรับจูนเข้าหากันทุกสิ่งทุกอย่างหลายรอบหลายครั้งแล้วก็ไปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยอาจจะต้องมีการเลิกราต่อกันไปอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่คือดวงของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับทั้งหมดนั้นเป็นดวงของชาวราศีมังกรในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมังกรครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วฝากรบกวนทุกท่านช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ